เอ่อแฟนบอลหลังจากที่เขาเขาผ่านอะไรมาเยอะมากแฟนบอล
ครับ
ขึ้นไป Thaileague ลงมาทีมอื่นมา take นู่นนี่นั่นไม่เป็นล้านนาจนมาถึงวันเนี้ย
ครับ
เขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันสำหรับผมนะฮะเพราะว่าผมผมเข้ามาปีแรกผมเข้ามาก่อนที่ผมจะทำเชียงใหม่ เอฟ ซี ผมก็คุยกับแกนนำแฟนคลับเชียงใหม่ เอฟ ซี เลย ว่าถ้าผมเข้ามาเนี่ย ในแนวทางที่ที่ผมจะทำเนี่ยผมก็เล่าให้เขาฟังเหมือนเล่าตอนนี้แหละว่าพวกคุณ คิดว่ายังไงเหมือนที่ปรึกษาเพราะว่าผมถือว่าแฟนคลับเชียงใหม่ เอฟ ซี อ่ะก็เป็นเจ้าของทีม นะเขาเป็นเจ้าของทีมซึ่งบางคนเนี่ยเขา เขา เขาเป็นแฟนคลับ ที่ก่อตั้งมาก่อนที่ผมจะเข้าไปด้วยซ้ำถูกไหมฮะฉะนั้นผมถือว่าเรื่องนี้ผมจะต้อง ผมจะต้องคุยกับแฟนคลับก่อนนะเพื่อเพื่อที่จะหาทิศทางที่เราจะไปด้วยกัน นะซึ่งหลังจากคุยกันแล้วเนี่ยแฟนคลับเนี่ยผมว่าโดยเฉพาะแกนนำ ทั้งหมดเนี่ยทุกคน เห็นชอบถึงแนวทางที่เราเสนอไป นะก็เลยทำให้ผมสบายใจเพราะตอนแรกผมก็ลำบากใจเหมือนกันมันก็เป็นอะไรที่ผมถึงบอกว่าผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับที่แฟนบอลเนี่ยให้การ support ในวิใน ในวิธีในวิธีการนะที่ที่ที่เราจะทำนะซึ่งซึ่งมองว่า สิ่งที่ผมคุยกับแฟนคลับก็คือนโยบายเราเราอยากให้ทีมเชียงใหม่เป็นของเชียงใหม่จริงๆนะทางแฟนคลับแล้วก็อนาคตเชียงใหม่เราต้องเป็นเมืองฟุตบอล นะครับเมืองฟุตบอลเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผมได้ไปดูบุรีรัมย์มาเนี่ยซึ่งเราดูหลายๆอย่างเราก็มี มีมีดีกว่าบุรีรัมย์ด้วยนะโดยเฉพาะผังเมืองนะครับแล้วก็ประชากรอะไรพวกนี้ฉะนั้นแฟนคลับเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะเข้ามาทำเชียงใหม่ เอฟ ซี ด้วยเพราะก่อนที่ผมจะเทคโอเวอร์ผมคุยกับทางแฟนคลับแล้วว่าถ้าผมเข้ามาผมทำในแนวทางแบบนี้พวกคุณจะ
คุยก่อน
support ผมไหม นะอันนี้คือสิ่ง
คุยก่อนไม่ไม่ใช่เข้ามาก่อนคุยก่อน
ไม่ไม่ได้เข้าไปก่อนคุยก่อนเลยคุยก่อนที่จะเข้ามาทำด้วยซ้ำเนาะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมผมมั่นใจว่า ใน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 ความตั้งใจที่ผมอยากจะทำให้เชียงใหม่ เอฟ ซี ให้เป็นทีมของคนเชียงใหม่เนาะแล้วก็ให้เป็นเมืองฟุตบอลเนี่ยผมคิดว่าผมสามารถไม่สามารถทำคนเดียวได้นะ อย่างน้อยต้องมีสปอนเซอร์ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วต้องมีแฟนคลับ ที่ ที่ที่จะต้อง support ผมนะครับโดยไม่ว่าด้วยด้วยปัจจัยทั้งหมดนะไม่ว่าปัจจัยอะไรก็ช่างที่เกี่ยวเนี่ยแม้อย่างเช่นเรากลับมาที่สนามเทศบาลได้เพราะผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ใน ของเทศบาลนะเขาเห็นถึงความตั้งใจของเราแล้วเขา เขาก็ผลักดันให้เราว่าโอเคเขาพร้อมที่จะให้เราเข้ามาใช้สนามนี้เพื่อที่เป็นสนามเหย้าที่ ที่ที่อนาคตเราจะทำเราเราจะทำให้สนามนี้เป็นสนามที่ยิ่งใหญ่นะครับ
โอเค อยากบอกอะไรกับแฟนคลับครับ ปีนี้เป็นปีที่เชียงใหม่ เอฟ ซี จะท้าชิงอีกครั้ง
ก็แน่นอนครับ ในนามของประธานสโมสรก็เราอยาก เราอยากจะให้ทีม เล่นเพื่อได้สามแต้มทุกแมตช์ นะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เราจะพยายามทำเพื่อให้แฟนคลับที่เข้ามาเชียร์เนี่ยได้ดูฟุตบอลที่สนุกนะครับได้ดูฟุตบอลที่เวลาเราเล่นในบ้านเราเนี่ยเราแน่นอนปีนี้ character เราก็คือออกล่า นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเราเพิ่งฟื้น นะฮะอันนี้แต่ปีนี้เราเราพร้อมที่จะออกล่าแล้วนะฉะนั้นให้แฟนแฟนคลับเนี่ย support เราด้วยในในวันที่เราไม่ไม่ชนะนะครับ support เราในวันที่เราชนะนะครับผมอยากให้ ไม่ว่าชนะหรือไม่ชนะเราจะต้องไปด้วยกันไปเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่เราทุกคนตั้งเป้าหมายไว้เป้าหมายเดียวกันนะครับ